ค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สาธุครับคุณใหม่
กรา บอนุโมทนาสาธุค่ะอาจารย์
สาธุวันนี้การเดินมรรคเป็นยังไงบ้างครับ อาการทางจิตนะ
ค่ะ ช่วง เช้ามืดอะค่ะ ก็คือก่อนเมื่อก่อนที่จะเข้านอนเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ได้นั่งสมาธิ แล้วก็ดับผัสสะก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วก็เข้าสมาธินะคะ ทีนี้พอ มาช่วงเช้าจะนั่งอีกเช้ามืดอะค่ะตี 5กว่าก็เลยไม่ได้นั่งครึ่งชั่วโมงค่ะอาจารย์ก็จะบอกอาการทางจิตช่วงล่าสุดเนี่ยนะคะเช้ามืดก็เลยคิดว่าเราหลับ นั่งสมาธิเมื่อคืนนี้เสร็จแล้วเราก็พักผ่อนเลยแล้วเราระหว่างหลับแล้วก็ดับสมาธิดับผัสสะไปด้วย ดับก็หลับไปเลยค่ะแล้วก็จนเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมานั่งสมาธิก็อาบน้ำแล้วก็ หาพระองค์เลยค่ะอาจารย์ก็ไม่ได้นั่งก่อนครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เข้าสมาธิช่วงแรกก็
แล้วก่อนนั่งดับผัสสะตลอดต่อเนื่องหรือเปล่าตั้งแต่ตื่นมา
ตั้งแต่ตื่นมาก็จะดับผัสสะไม่เหมือนเพิ่งตื่นนะคะเราก็จะไม่ส่งออกไปที่ไหนอะค่ะอาจารย์ ค่ะ
แล้วดับผัสสะต่อเนื่องหรือเปล่าครับตั้งแต่ตื่น
ดับผัสสะค่ะดับผัสสะดับผัสสะตั้งแต่เดินออกจากที่นอนอย่างนี้ค่ะดับเลย
สาธุ สาธุเก่งมากจนกระทั่งนั่งสมาธิเลยใช่ไหมทำกิจเสร็จเรียบร้อยก็นั่งสมาธิก็ดับผัสสะต่อเนื่องเนาะ
ดับผัสสะต่อเนื่องแต่ตอนแรกก็คิดว่า ก็ติดตึกอยู่ช่วงแรกจะนั่งครึ่งชั่วโมงดีไหมแต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าเรานั่งเราประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเราก็คิดว่ามีความมั่นใจว่าเราสงบระงับก่อนจะเข้ากราบพระองค์อะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จิตส่งออกตั้งแต่ตื่นเราก็เลย ไม่ได้นั่งครึ่งชั่วโมงตามอาจารย์แนะนำก็เลยได้นั่งกราบพระองค์เลยค่ะกำหนดจิตถึงพระองค์ค่ะ ค่ะ
สาธุ
ตามที่เราทำนั้นค่ะแล้วก็ พอเข้าสมาธิก็จิตตั้งมั่นแล้วก็เริ่มกำหนด ชื่อ พระสูตรแล้วก็กำหนดชื่อการเจริญสัมมาสมาธิค่ะต่อจากนั้นก็กลับมาดับผัสสะ จิตก็เหมือนกับว่าไปเลย ตอนแรกเข้าไปเลยนะคะจิตตั้งมั่นเลยค่ะอาจารย์ มีความรู้สึกอย่างนั้นเลยแล้วก็สักพักเดียวนะคะอาจารย์ จากสุขเวทนาค่ะ แปลกดีนะคะอาจารย์ก็เข้าไปก็สมัยกายลัดไปเรื่อยๆลัดไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์ซึ่งสุขเวทนาทีนี้เห็นอยู่อย่างเงี้ยเขาทำงานอยู่ ในนามกายเราเนี่ยลัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเขาจะรวมจิตอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จิตตั้งมั่นจนแบบเราลัดแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่สักพักหนึ่งก็เลยไปใช้สายเกิดสายดับ พอใช้สายเกิดสายดับรู้สึกว่าช่วงแรกในครั้งนี้นะคะต้องใช้ทั้งสายเกิดแล้วก็สายดับค่ะแต่แล้วก็มาสายเกิดอีกนิดนึง ลงรู้สึกว่าถึง เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะไปจนถึงเวทนาเลยค่ะอาจารย์ก็ค่อยๆเดี๋ยวเพราะเขาไม่ออกมากนะคะอาจารย์วิญญาณผมไม่ออกมากทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าตรงนี้แหละแล้วเขาจะติดตึกด้วยก็เลยไปดับผัสสะเลยค่ะกลับไปดับผัสสะดับผัสสะจนจิตตั้งมั่นแล้วก็มาลงนิวรณ์ห้ามาแผ่เมตตาแล้วก็ไปดับผัสสะต่อค่ะดับผัสสะต่อเขาก็เป็นอย่างนี้อีกเขายังไม่คลายเลยอาจารย์เขาบีบเข้ามาอีกเหมือนเดิม เขาคลายแป๊บเดียวเขาก็บีบอีกก็เลยไปใช้สายเกิดสายดับอีกอะค่ะ ค่ะใช้สายเกิดสายดับอีก เขาก็ไม่ได้เคลื่อนเร็วเลยค่ะอาจารย์เขาก็ต้อง ไปอย่างเงี้ยค่ะไปทั้งสายเกิดสายดับประมาณเนี้ยนะคะ จนวิญญาณเคลื่อนนิดเดียวให้เห็นเคลื่อนนิดเดียวค่ะ ก็มาดับผัสสะต่อ อย่างเงี้ยค่ะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนร่างกายของอาจารย์จากร่างกายที่รัดแน่นๆน่ะ เขาเห็นวิญญาณเคลื่อนอยู่ข้างในค่ะเหมือนเขาโม่อยู่ในธรรมกายเราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขาโม่เราโม่เราอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็เห็นเขาเคลื่อนไปเคลื่อนมาตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะเหมือนกับ
จิตเห็นจิตอยู่ในนั้นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะวิ่งพลาดอยู่อย่างนี้ค่ะ
สาธุ
ไม่ได้รัดตึงเหมือนช่วงแรกค่ะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วทีนี้เห็นเขาอยู่อย่างนี้อีกแล้วอาจารย์เขาก็วนเวียนอยู่ในกายเราอ่ะเขาเหมือนก็
สาธุ
จะมุ่งให้จิตเราอ่ะเข้าไป
ก็คือเขาจะหยั่งลงสู่นามรูปตลอด เพื่อที่จะ
อ๋อค่ะ
เข้ามาสั่งการกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร นะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาหยั่งลงมาสำเร็จเขาก็มาบัญชาการรบได้สำเร็จ แต่ก็ทำให้
ค่ะ
สั่ง วิตกวิจารได้ทำให้เกิดวิตกวิจารทำให้เกิดติดตึกทำให้เกิดการลุกขยับ นะไม่ให้ทำสมาธิต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีอำนาจพอที่จะมาสั่งแล้วก็เป็นหน้าที่เขาด้วยจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เป็นหน้าที่เขาที่เขาจะสามารถสั่งการได้ 100% โดยจิตบ้างเป็นผู้สั่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนมโนบ้างวิญญาณบ้างก็เป็นผู้สนับสนุน เป็นผู้ที่จะสนับสนุน และก็เป็นผู้ช่วยเหลือเมื่อจิตเขาถูกขับออกไปด้วย
ค่ะ
ผู้เดินมรรคที่ดับผัสสะด้วย อนิจจังทุกขังอนัตตาในตังนัมมะเนโสธัมเมนโสตาที่ใช้อาวุธที่พระองค์ให้พร้อมกับสายปฏิจจสมุปบาท นะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เขาแตกกระจายออกมาเมื่อเขาแตกกระจายมาก็ใช้อนิจจังทุกขังอนัตตาในตังนัมมะเนโสธัมเมนโสตาจัดการเขานะโดยการขึ้นเขาลงเขายังถูกต้องถูกวิธีตามอริยมรรคของพระองค์นะครับก็จะทำให้ผู้เดินมรรคโล่งโปร่งสบายเป็นลำดับลำดับนะครับแต่ในจุดนี้ที่คุณหมายจะต้องแก้ไขก็คือเมื่อเขาเกิดสภาวะย้อนกลับไประหว่างงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางนะในท่ามกลางที่เกิดขึ้นเนี่ย จะมีสภาวะที่เขาเริ่มมีการรัดมีการตึงขึ้นมาแล้วนะนั่นคือฌานฤาษี พอเกิดอาการตรงนี้ปุ๊บคุณใหม่ต้องเดินสายปฏิจจสมุปบาทเลย
ค่ะ
นะครับถ้าปล่อยให้เขาแล้วดูเขาอยู่เนี่ยเขาจะมีอำนาจมีพลังสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและพอคุณใหม่ไปเริ่มดับปัสสะทำได้แต่ต้องใช้กำลังสูง อันนี้ที่คุณใหม่ทำได้เนี่ยเพราะมีกำลังที่สะสมไว้เยอะมาก
ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นบุคคลทั่วไปที่เพิ่งเดินมรรคใหม่ๆถ้าเจอแบบนี้นะมึนงงเลยจนกระทั่งออกมาที่ยังมึนอยู่อย่างนั้นเลย งงเงงงงเงงเลยแต่คุณใหม่ไม่เป็น ใช่ไหมคุณใหม่สามารถจัดการเขาได้เพราะกำลัง ที่มีอยู่นะสูงมาก เพราะฉะนั้นการแก้ไขคือไม่ต้องไปรอให้เขาเกิด เพิ่มมีความรู้สึก เย็นชาตึงปุ๊บจัดการเลย หรือการเดินมรรคช้าลงปุ๊บจัดการเลย
ค่ะ
แต่ก็คือการดับผัสสะช้าลงเริ่มมีอาการเย็นชาตัวชา จัดการเลย มีอาการนิดนึงก็จัดการเลยไม่ต้องรอดูไม่จำเป็นต้องรอเข้าใจไหมครับแบบนี้
ค่ะสาธุค่ะ
เล่าต่อได้ครับ
ค่ะแล้วต่อจากนั้นตรงนี้ค่ะก็ไม่เขาก้าวสู่นามรูปเลยที่อาจารย์แนะนำนะคะที่เขาม้วนม้วนอยู่เขาจะก้าวสู่นามรูปแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้อีกค่ะอาจารย์เราก็ไปใช้สายเกิดสายดับอีกเขาเป็นก็คือให้เขาเป็นว่าจนเราแน่ใจว่าอ๋อเขาไม่ไปไหนแต่เขาทำให้เราเห็นอยู่อย่างนี้ค่ะให้เราไม่ไปใช้สายเกิดสายดับอีกค่ะอาจารย์อย่างนี้ค่ะอยู่สองสามรอบค่ะแล้วเขาก็กลับมานิ่งจากนิ่งนิ่งนะคะนิ่งพอขึ้นเขาลงเขาไปเรื่อยเขาก็ค่อยนิ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ในหมวดของทุกขเวทนาค่ะแต่ทุกขเวทนานั้นก็เขาก็ปวดแบบปวดให้เราแบบ รู้ว่าปวดอะค่ะอาจารย์แล้วก็เราเดินมรรคตามติไม่สนใจก็เหมือนกับว่าความปวดนั้นก็ได้เวทนาความปวดนั้นก็ได้ลดน้อยลงแต่ก็ไม่สนใจแล้วก็ดับผัสสะถ้ามีจิตนิ่งเราก็ไปใช้สายเกิดสายดับจิตส่งออกแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาอยู่อย่างนี้เราไม่สนใจต่อตรงนั้นไม่ให้เขาก้าวสู่นามลงอย่างลงสู่นามรูปได้เลย เราทำอยู่นี้ไปเรื่อยๆจนถึงช่วง อทุกขมสุขอทุกขมสุขเราก็ยังคงดับผัสสะอยู่ถ้าจิตนิ่งเข้าไปใช้สายเกิดสายดับถ้าจิตส่งออกก็ไป มีขึ้นเขาลงเขาอยู่อย่างนี้จนอทุกขมสุขตรงนั้นเขาก็จากเจ็บบ้างมันก็เจ็บก็ไม่เจ็บเหมือนถ้ารำคาญอย่างนั้นนะคะคือก็จนถึงผ่านไปจนถึงสุดท้ายเลยก่อนที่จะหมดเวลาก็คือกายเขาก็ไม่มีความเจ็บปวดก็โล่งๆเลยค่ะอาจารย์โล่งๆโล่งๆเลยค่ะแต่ว่าออกมาเนี่ยนะคะออกมา จะบอกว่าจะโปร่งก็ไม่ได้โปร่งมากอาจารย์เหมือนก็เฉยๆ แต่ร่างกายโล่งๆไม่มีเวทนาออกมาติดออกมาเลยค่ะอาจารย์ สาธุค่ะ
สาธุครับ แล้วมีอะไรต่อครับ
ตรงนี้ไม่มีอะไรต่อก็จริงๆว่าจะนั่งต่อตรงที่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับเราพยายามจะให้เขารู้สึกเสร็จไปเลยช่วงสุดท้ายจะมีกิเลสนะแล้วก็เลยแผ่เมตตาออกมาเลยค่ะอาจารย์ค่ะ ก็ เก็บไว้ก่อนก็เดี๋ยวว่าจะไปทำใหม่ก็ดับภาษาไม่สนใจอะไรค่ะสาธุ
สาธุนะแล้วมีอะไรที่ไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง
คือ ตอนแรกก็ติดตึกอยู่นะคะพอออกมาค่ะ ทีนี้ก็ไม่สนใจที่อาจารย์ให้องค์ปัญญาว่าถ้ามาก่อนเนี้ยจะว่าถ้าสุขช่วงสุขเวทนาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกิดฌานฤาษีค่ะนี่เราเหมือนกับเราสะสมมรรคมาแล้วตลอดวัน ก็ไม่แน่ใจนะคือเราคิดว่าเราตลอดวันกับไม่จิตส่งออกแล้วเราภาษาทำไมช่วงแรกเราเข้าไปน้อมถึงพระองค์เราก็ไม่จิตส่งออกทีนี้ทำไมช่วงแรกเราถึงจะต้องมาเจอฌานฤาษีตรงนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ แต่เราไม่สนใจเรามีอาวุธ
ถ้าเราเจอนี่ก็แสดงว่าก่อนที่เราจะ กราบพระองค์เราไม่ได้ดับผัสสะ ไม่ได้ใช้เวลาครึ่ง30 นาทีถึง1 ชั่วโมงในการดับผัสสะ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้เคลียร์พื้นที่ แม้ว่าเราเดินมรรคมาเนี่ยดับผัสสะมาอย่างดีเลย
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะกราบพระองค์เนี่ยเราไม่ได้เคลียร์พื้นที่เพื่อให้ใจเราเนี่ย กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเนี่ยเขาบริสุทธิ์ เห็นไหมครับความบริสุทธิ์ไม่เกิดเมื่อความบริสุทธิ์ไม่เกิดปุ๊บฌานฤาษีชอบ
ค่ะ ค่ะสาธุ
ยิ่งมัวหมองยิ่งวุ่นวายยิ่งมีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะยิ่งติดตึกยิ่งดีเพราะนั้นเขาจะเข้าครอบงำได้สบาย นะครับเพราะนั้นเราต้องไปให้พ้นจากเขา ด้วยการดับผัสสะ อย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงแล้วแต่ความสะดวกความสบายแต่ละท่าน นะครับ ก็ทำและพอทำตรงนี้ปุ๊บก็จะเกิดความงดงามในเบื้องต้น เมื่อเดินมรรคไปก็จะเกิดความงดงามในท่ามกลาง เมื่อเดินมรรคต่อไปก็จะเกิดความงดงามในเบื้องปลายหรือที่สุด จนกระทั่งออกจากสมาธิ
ค่ะ
เมื่อออกจากสมาธิเขาก็จะต้องเบากายเบาจิต ถ้าถูกต้อง แต่ถ้าทำผิดเมื่อไหร่มันจะมึนงงอึมครึมจะสว่างก็ไม่สว่างจะขมุกขมัวก็ไม่ขมุกขมัวมันจะตื้อตื้ออื้ออื้ออยู่งั้นแหละ อ่ะแล้วคุณใหม่ออกจากสมาธิแล้วเป็นยังไงล่ะวัน
ตอนแรกเลยเราก็คิดว่ากายเราอะโล่งค่ะสมองก็โล่ง ทีนี้ถ้าจะเปรียบความเคยความโล่งของสมองอะค่ะวันนี้ก็ไม่เท่ากับวันที่เคยสุดๆโล่งอย่างนั้นค่ะแต่ทีนี้ระหว่างวันนี้ค่ะที่อยู่ในที่พัก เวลาจิตตั้งมั่นอาจารย์ก็เหมือนกับจะมีก้อนลมอยู่อย่างนั้นตึงๆอยู่นะแต่จะไม่มากนะคะไม่มากเหมือนเมื่อก่อนค่ะก็เลยไม่เข้าใจเอ๊ะอันนี้โล่งไหมอะค่ะแต่ก็จิตส่งออกก็น้อยอาจารย์ค่ะ แต่ก็จะทำความเพียร
อะไรนะครับจิตตั้งมั่นแล้วอะไรนะครับ
คือถ้า เราอยู่สมมติเราไม่ไปไหนอะหรือเราไปไหนเนี่ยถ้าเราดับผัสสะเราอยู่จิตเราไม่ส่งออกอะค่ะเหมือนกับเรามีฌานอย่างเงี้ยที่เวลามีฌานก็จะแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นนะคะอาจารย์เวลาเราไม่ได้อยู่นอกสมาธิ
อ๋อหมายความว่า เราถอนจิตมาแล้วแล้วเราอยู่ปกติใช่ไหมอยู่ในปัจจุบันอยู่ระหว่างวัน
อยู่ระหว่าง ค่ะ
แล้วพอเราดับผัสสะแล้วมันเหมือนมี
ค่ะอาจารย์
อะไรที่แบบติดตั้งมั่นปุ๊บเหมือนเราแข็งเราอื้อไปไหนมาไหนเขาจะไปกับเราอยู่แต่เราตลอดใช่ไหม
จิตตั้งมั่น ใช่อยู่ตรงสมหัวสมองเลย
อ๋ออันนั้นไม่ต้องไปวิตกกังวลนั่นคือฌาน
อ๋อค่ะค่ะสาธุ
อันนั้นคือองค์ฌานไม่ต้องไปสนใจเลยเราทำของเราไปดับผัสสะแล้วองค์ฌานก็จะไปนี่คือสติปัฏฐานสี่นี่คือกายคตาสตินี่คืออานาปานสตินี่คือการดับผัสสะ5ใน1 บวก 2นี่คือ สัมมาสังกัปปะเต็มรูปแบบ
สาธุค่ะ
เต็มรูปแบบเพราะนั้นจะทรงฌานอยู่ได้ตลอด เขาจะทรงฌานอยู่ได้ตลอดเพราะนั้นไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสนใจดับผัสสะแล้วก็ไปต่อเขาจะไปตามแขนตามขาตามมือตามลูกตาตามหูก็คืออายตนะทั้งหมด เขาจะรักษาอยู่สภาวะนี้เต็มอัตราศึกเพราะนั้นโอกาสที่จะหลุดจากสภาพธรรมนั้นไม่มีเลย ถ้าผู้ที่ทรงฌานได้ นะครับเพราะนั้นเมื่อเขาอยู่อย่างนี้ปุ๊บจะส่งผลอะไร กายต้องเบา จิตต้องเบา เพราะฉะนั้นในลักษณะนั้นเนี่ยนะอยู่ที่ปกติที่กำลังทรงฌานเนี่ย เขาจะไม่ยึดถือทั้งทุกข์และสุข เขาจะไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะณขณะจิตนั้น ร่างกายจะสมบูรณ์แจ่มใสสดชื่นตลอดเวลาเพราะนิวรณ์ห้าหลับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้สภาวะนี้เนี่ยจะอยู่อย่างนี้ โดยสภาวะแล้วก็จะไม่มีทิฏฐิที่ผิดจะไม่มีมานะตัวตนตรงนั้นเลยเพราะเขาจะทรงอยู่สภาวะที่เป็นสุญญตาตรงนี้ เข้าใจไหมครับสามารถเกิดได้กับทุกท่านที่มีการดับประสาทต่อเนื่องแล้วทำถูกต้องตามระบบ ในอริยวินัยของพระองค์ แล้วคุณใหม่เป็นยังไง
คือตรงนี้ค่ะ
เมื่ออยู่ลักษณะนี้
เรา ไม่มีความเข้าใจอย่างที่อาจารย์ ตรงนี้เขาคิดว่าเอ๊ะตรงนี้สมองเราไม่โล่งก็เลยไม่ทราบจะรายงานอาจารย์ว่าตรงนี้ก็มีตรงนี้เขาก็ไม่โล่งอ๋อก็เป็นฌานตรงนี้ค่ะอาจารย์แต่ถ้า
เขาไม่ใช่ไม่โล่งเขาเป็นฌานซึ่งเป็น
ออก
อริยมรรคตรงเนี้ยเขาอยู่แบบนี้เขาจะคุ้มครองดูอยู่กับการเคลื่อนไหวของกายคตาสติสติปัฏฐานสี่เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้อานาปานสติเนี่ยแหละ5ใน1 บวก 2เนี่ยที่อธิบายไป มันไม่ได้เกี่ยวกับโล่งไม่โล่งมันเขาอยู่สภาวะนี้ต้องโล่งต้องสบายแน่นอนต้องกายเบาจิตเบา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหมือนมีอะไรมาอยู่กับเราเหมือนมาสวมอยู่กับเราก็ไม่ต้องไปคิดวิตกกังวลนี่คือสภาวะขององค์ฌานที่เกิดขึ้นเกิดจากการเดินมรรคที่ถูกต้องทั้งระบบ
ค่ะ
พอเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องโล่งโปร่งสบายแน่นอนกายเราต้องเบาจิตเราต้องเบาแน่นอน
รู้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ทำไปแล้วมันหนักอึ้งเว้ยมันมีแต่เรื่องมันมีแต่ปัญหาปัญหาอะไรเข้ามาเต็มหมดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ปัญหาไม่ได้เลย
สาธุ ค่ะ
นะทุกอย่างก็ต้องแก้ปัญหาได้หมด เขาจะเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงระบบการจัดการเปลี่ยนแปลงระบบการทำทุกอย่างหมด ต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่มีทางเลวลงเป็นไปได้ยาก
ค่ะสาธุ
M2 L5 หนูมาหยิบเอาเลยที่พื้น
นะครับ เข้าใจไหมครับแบบนี้
แบบนี้เข้าใจค่ะอาจารย์ก็จะรายงานสู่ถ้าจิตส่งออกก็จะไม่มีตรงนี้เราจะเข้าใจเลยเพราะนั้นก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเราก็มีเหมือนกับมาตรฐานวัดสอบอะค่ะว่าเรากำลังจะเยอะแล้วเราก็รีบดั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 บแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลับเข้ามาหาเราต่ออาจารย์ค่ะ สาธุ
แล้วออกจากสมาธิแล้วเป็นยังไง
กายใจว่างค่ะอาจารย์ว่างไม่มีเจ็บปวดอะไรเลยค่ะ
เพราะนั้นเขาต้องเกิดความไม่มีเกิดความว่างเพราะอะไรเพราะเนตังมะมะเนโสหะธมินะมิโสตา
เดินไป ค่ะ
หลังจากที่เขาเกิดสภาวะที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือเขาไม่ยึดทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นทุกข์ทั้งหมดเพราะเขารู้แล้วว่าทุกข์นี่ไม่ใช่ตัวตน
ค่ะ ค่ะ
นะ และทุกข์นี้มันก็ไม่เที่ยงถ้าไปยึดทุกข์หรือไปยึดสุข มันก็ไม่เที่ยงมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นผู้เดินมรรครู้ตรงนี้ละเข้าใจตรงนี้ละและก็ไม่ยึดในมานะทิฏฐิ ในความคิดความอ่านในความที่ว่ายึดว่านี่ตัวเราของเราอันนี้เป็นเราทั้งหมดเขาจะเริ่มปล่อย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  ไม่ยึดไม่ติดนะแต่ภาวะนี้ก็จะเกิดกับผู้ที่กำลังจะเข้าถึงธรรม นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เขาถึงจะเกิดสภาวะนี้ขึ้นมา และก็จะเกิดทำให้ผู้เดินมรรครู้สึกว่าการเดินมรรคเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ที่ไม่เคยเจอ ที่ไม่เคยสัมผัสมาเลย นะครับถ้าเป็นของพระองค์แต่ถ้าไม่ใช่ของพระองค์จะไม่เกิดสภาวะนี้
ค่ะ
นะในถ้านะแล้วคุณใหม่เกิดสภาวะยังไงบ้างอ่ะ
ค่ะ คือ ที่เดินมาเรื่อยๆ เดินมากมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีเนี่ยค่ะอาจารย์ก็เข้าใจถ้าเข้าใจตรงนี้นะคะคือทำให้ไม่มีอะไร ตามอนุสาสนีปฏิหารนะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะไม่เยอะพอเราไม่เยอะ กายเราก็ไม่หนักสมองเราก็ไม่หนักนะคะอาจารย์ก็เหมือนก็จะวางของหนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจารย์ทำให้เราสบายขึ้นการตัดสินใจในใช้ชีวิตประจำวันก็ง่ายขึ้นค่ะอาจารย์ค่ะไม่ได้ยึดอะไรแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะอาจารย์
นะกลัวไหมล่ะโควิด-19
ตรงนี้อาจารย์คือไม่ทราบจะบอกได้ไหมเพราะว่าจะเก็บแต่ก็บอกกับเพื่อนไอ้ก็บอกกับพี่น้องอะนะ จริงๆเหมือนที่มาเดินมรรคอะไม่ได้งมงายเลยนะคะแต่เกิดปาฏิหาริย์จากตัวเองจริงๆก็ไม่เข้าใจตั้งแต่เดินมรรคทุกคนเขามีปรับธาตุข้างในอะค่ะเวลานั่งแต่สำหรับใหม่แล้วอะค่ะเขาเหมือนจะไปปรับข้างนอกอาจารย์อยู่ๆก็ปัสสาวะมาเป็นเลือดเสียก่อนนะคะอาจารย์ก็เหมือนกับว่าปัสสาวะขัดๆซึ่งไม่เคยเป็นน่ะนะคะ แล้วก็อยู่ดีก็เหมือนกับว่าต้องไปทานครั้งแรกที่ยังไม่ได้ปฏิบัติเข้มอะที่เกิดแรกๆอะนะคะเข้าฌานสองเนี่ยค่ะที่อาจารย์แนะนำอะค่ะช่วงนั้นก็เริ่มเกิดแล้วจะเข้าฌานสามเนี่ยก็ มาเลยค่ะปัสสาวะที่เป็นเลือดอะค่ะแล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่ 2 ถึง 3 ครั้งพี่สาวก็ไปซื้อยาแก้อักเสบให้ทานแล้วเวลาพอทานแล้วอาการถึงจะดีขึ้นเราปัสสาวะเหมือนกันเราปัสสาวะหมดแต่ถ้าเราไม่ทานยาตัวเนี้ยมันก็เรายังมีแบบไม่หมดแต่ยังทำให้เราปวดอะค่ะปวดอยู่ข้างในทีนี้ก็ ใช้ตรงนี้อนุสาสนีปฏิหารเนี่ยช่วยด้วยทีนี้เราก็บอกว่า เราอาจจะไม่นี่แล้วเราจะไม่ทานยาแล้วคิดบอกตัวเองอะนะคะเพราะทานยาไปก็เป็นอีกแต่ว่าไม่เป็นไรก็ไม่ทานก็ตรงนี้ค่ะแล้วก็ทำเข้มข้นขึ้นในระหว่างวันด้วยอาจารย์แล้วก็เหมือนกับว่าไม่เชิงจี้เข้าไปตรงนั้นน่ะนะคะอยู่ๆจากที่ปัสสาวะไม่ออกอะอาจารย์เขาก็ออกมาเป็นเลือดเสียค่ะอาจารย์เป็นเลือดเสียตรงนี้ทำให้แล้วก็จากนั้นก็ไม่เคยเกิดอีกเลยค่ะอาจารย์เป็นหลายเดือนแล้วนะคะไม่เคยเกิดอีกเลย ก็เลยมีความมั่นใจแล้วพอมาเป็นโรคตรงนี้แล้วอาจารย์ก็ให้ความมั่นใจว่า ต้องเรามาเดินมรรคอย่างเงี้ยเราเหมือนกับว่าเข้ามาขาดละจากปุถุชนเป็นอริยะเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรตรงนี้ค่ะอาจารย์ทำให้เรายิ่งมั่นใจค่ะแล้วก็เวลาลูกขอไปทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีตรงนี้ค่ะอาจารย์ก็จะไม่กล้าปล่อยให้ลูกออกไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามีความมั่นใจก็ ลูกบอกขออนุญาตไปทำแบบทำงานเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยนะก็ไปหาความรู้รอบตัวตรงเนี้ยค่ะ ก็คือไม่กลัวเลยแต่เมื่อก่อนนี้ไม่ได้จะกังวลจะรักลูกมาก อาจารย์ก็เลยตรงเนี้ยก็เลย
สาธุ
ขอเรียนให้อาจารย์ทราบตรงเนี้ยค่ะว่ามั่นใจก็เลยไม่กลัวด้วยอาจารย์ก็
สาธุ
ไม่กลัวสาธุค่ะ
นะ เพราะนั้นผู้ที่เดินมรรคมาถึงตรงนี้ไม่มีใครกลัวหรอกครับ นะเพราะว่าเขาก็เป็น สภาวะของ ชีวิตหนึ่งเท่านั้นเอง นะชีวิตของเขาเขาก็เป็นสภาวะของมาร
ค่ะ
สภาวะของวิบากกรรมซึ่งเขาก็ต้องมาชดใช้ของเขา เพราะนั้นผู้ที่เดินมรรคมาในระดับเนี้ย เข้าสู่สภาวะของฌานที่หนึ่งเนี่ยก็คือปุถุชนมาสู่อริยะเนี่ยก็คือเข้าอริยมรรคของพระองค์แล้ว นะครับที่เข้ามาแล้ว นั้น ก็คือเป็นโสดาปัตติมรรคแล้ว นั้นผู้ที่ทำพีกรรมก็คือการดับผัสสะทั้งกลางคืนและกลางวันตลอดเวลานะครับก็จะทำให้ เกิดสภาวะ เทวดาคุ้มครอง พูดคุ้มครองตามรัตนสูตรที่ผมตรัสไว้ เพราะนั้นผู้ที่เข้ามาเดินมรรคแบบนี้ก็จะมีเทวดาปกป้อง รักษาอารักขาตลอดไป นะครับแต่ถ้าเดินมรรคไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็งเทวดาก็ไม่สามารถมารักษาได้เพราะว่าอะไรเพราะองค์รับสั่งให้ผู้ที่ทำพลีกรรมนะก็คือการเดินมรรคตลอดทั้งวันและทั้งคืนเรียกว่าพลีกรรม เห็นไหมครับถึงจะมีการอารักขาถึงจะมีการปกป้องคุ้มครองภัย นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เดินมรรคตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
สาธุ
ในสภาวะอย่างนี้ แต่ละเราไปไหนเราก็อย่าประมาทเราก็เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามในเมื่อเขาต้องใช้แมสเราก็ต้องใช้
ค่ะ
แต่เขาจะรังเกียจเราก็จะว่าเราเราก็ต้องใช้ตามเขานั่นแหละ นะคะแต่ว่าโอกาสที่จะไปเป็นสภาวะต่างๆที่เขาเป็นกันเราไม่เป็นเราไม่ต้องกลัว นะครับ
สาธุ
มั่นใจได้นะมั่นใจในพระองค์ นะครับเพราะสรรพสิ่งในโลกนี้เป็นสรรพสิ่งที่มาจาก
สาธุ
วิญญาณทั้งนั้น นะครับวิญญาณก็คือสภาวะของมาร สภาวะของกิเลสทั้งหมดทั้งระบบ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้น นะครับเพราะเราอยู่กับพระองค์อยู่แล้วนะ
สาธุ
วันนี้พอเข้าใจบ้างไหมอธิบายธรรมตามนี้
ค่ะก็ทุกวันอาจารย์เป็นผู้มีอุปการะคุณมากเลยค่ะถ้าไม่มีอาจารย์ก็ไม่มีองค์ปัญญาเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะอาจารย์ นอกจากเราต้องไปทำความเพียรเพิ่มขึ้นค่ะอาจารย์ค่ะ
สาธุนะ
ค่ะ
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหม
วันนี้ยังไม่มีค่ะนอกจากไปทำความเพียรเพิ่มขึ้นค่ะอาจารย์อนุโมทนาสาธุ
อนุโมทนาสาธุงั้นเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับคุณใหม่นะ คุณพัชรีมีบุญเนกนะผู้เรียนนัก
ค่ะ ค่ะ
ในชั้นที่4นะก็
ค่ะ
เราก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะขอโอกาสกราบเท้าแทบเท้าท่านอาจารย์นะคะกราบอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุค่ะอาจารย์
สาธุครับ สวัสดีครับสาธุ